สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับแบมแบม GOT เซเว่น นะคะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม แบมแบมได้เดินทางถึงประเทศไทยโดยสวัสดิภาพ และมีโมเมนต์น่ารักของแบมแบมกับผู้จัดการส่วนตัว และเจ้าหน้าที่ที่สนามบินออกมาให้ชมกันด้วย เริ่มกันที่โมเมนต์ระหว่างแบมแบมกับผู้จัดการที่ดูแลเขา โมเมนต์น่ารักนี้เกิดขึ้นตอนที่แบมแบมเดินทางถึงประเทศไทยแล้วนะคะ เป็นตอนที่แบมแบมหันไปรอผู้จัดการของเขา และหลังผู้จัดการเดินมาแบมแบมก็จะช่วยถือกระเป๋าของเขาที่อยู่ในมือผู้จัดการ แต่คุณผู้จัดการไม่ยอมให้แบมแบมถือนะคะ เพราะคุณผู้จัดการเขาจะถือให้เอง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักของแบมแบมและผู้จัดการที่ดูแลเขานะคะ มากันที่โมเมนต์น่ารักของแบมแบมกับเจ้าหน้าที่สนามบิน อย่างคุณเจ้าหน้าที่ท่านนี้นะคะ เขาต้องตรวจวัดอุณหภูมิให้กับแบมแบม ความน่ารักของแบมแบมก็คือย่อตัวเพื่อให้เจ้าหน้าที่นั้นตรวจวัดได้สะดวกนะคะ หรือจะเป็นตอนที่เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลแบมแบมเขาหมดหน้าที่แล้ว แบมแบมก็ไหว้ขอบคุณแล้วก็บอกลากับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ